สวายดีพี่น้องกันเมื่อสมุทรสกุลเมื่อนี่กับาพบอมพ่อกขานองสนใจกับเก่าพี่น้องพี่น้องเมื่อนีนองสนใจก็ได้ไปกับซอลอยนะพี่น้องไปเฮือนเฮือนเฮือนยังเขว่าเฮือนอากลวยพี่น้องอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่นองใจไปกับไทคลิปกับซอลอยพี่น้องนองใจกับแบบไปไทคลิปกับล่าแต่แบบนองใจไทคลิปแบบไทคลิปไปเฮือนคนอื่นกับซอลอยนี่เป็นครั้งแรกพี่น้องนองใจกันจินยาดอันอายพี่น้องกับบอกอายปันได้พี่น้องเดี๋ยวไปพี่น้องไปไป ไปเปน้องไปไปอนันเลยเปนออ้องลอยาใจอนันแล้วเปนองไปไ่ไ่ได้โตัโดนดนีเลยเขาเล่นบอกบอกเบอร์โทเขาเขาเล่นคู่มือคู่มือเล่นมือแต่ปีหนึ่งนะแตกแ,แตกเั็นน<อ>้อ,องก็เข้าใจได้เ<อ>ข้าแบบมันตดนดิดตอหบ่ไ้ก็คือยับ,อบอ่อนไ,ไหนอ๋อตกแล้ว ก็ตบตะวันีนนั่นห้าบอเ์เฮนี่เรียกัดกรรมกับเรือแต่ว่าย่า이ว่าแบบนี้จะรู้ชยเราซึ่งข่าว่าว่ากล้ยหรีบอให้ติดต่อหาไปถติดต่อหาขออเอหนูเล่นาตวนอยากเล่นแล้วแต่มันให้เราไ่ให้แล้วการที่ย่าโทรหาบรได้มันเป็นยังไ ก็ได <isa> ้บอกเราอ่ะแล้วก็ได้บอกแอร์กุยทรไปตัวเอื่อยว่าว่ามีตำรวจมีทหารมาอย่างมันแมนบนโมเมนความจริงเหมือนกันแล้วแนวๆจะคือว่ามีคนที่ท่านเป็นความจริงหรือมันมเมนคว ตีอยู <c ười> ่บนโต๊ะม <c ười> ีมันแมนอยู่ว่ะเรื่องบ่แม่นเราลงมาบอแมนเรื่อง่าษาเขาเข้าใจว่าจะไะไรสนใจการระหว่าภาษาลาวนั่นแหละเราไม่สนใจระหว่างว่าตํารวจทานยางตําทางแเจ้าว่าภาษานั่นก็ได้เราให้สนใจแปลก็ได้ลองถามมึงกันดูเพคะให้ภาษาลาวเดี๋ยวเาจะเจ้าเจ้าภาษาลาวปิ่นดีกว่า แล้วก็หมายว่าการที่ว่าติดกันติดโตบอกให้ยายติดต่อมานี่ใครเป็นคนเห็นโทรศัพท์เลยอือเอาแล้วจะติดต่อหายายได้ปกติบ่ยายเราติดต่อหาเจ้าบัว,วได้จนเป็นเพิ่งเดือนเลยแม่บอกโทรศัพท์อยู่งลำไยเดือี เดี๋ยวนี้เจ้าลิ่นทรศัพท์ได้ปกติพ to sure, ่อย uh. ังบริยาตะของเจ้ามาหรือล่าบริยาตหรือเป่บ่แม่นว่าเอื้อยเมื่อไปแล้วพ่อเจ้าญาติอีกบ่แม่นนะเจ้าลิ่นได้ปกติแล้วนะโทรศัพท์อยู่สิบหน่อยนี่ยี่สิบนเราเอาโทรศัพท์มาบางที ไอชิบุญโทรศัพท์บอให้คดนดูแบ่งให้ก็ได้แบ,บแบ่งแอดมันโดยใช่บอเดี๋ยวนี้โทรศัพท์คนซื้อมาให้สองเครื่องเนาะแล้วเครื่องหนึ่งเพลแล้วไอโกอยเฮ็ดเทแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องเจ้าแล้วยายจะโบรได้ปกติโทรหากันทางเฟซได้ปกติมันเป็นย้อนหยังเลยนะเจ้าบอเป็นผู้จัดรถึงก็ได้ มได้อได้องกด้บอกนเรเิ <hating Chinese wh salts> oh. ่ลองล้เลองเข้าเฟซยายเบิ่งลาว เป็ดยายตัวไหนบ่มีปกติโทหายายแนวไหนแถวยายโทหาไหนเปิดเน็ตก่อนปกติโทหายายแถวไหนจ้ะโทรสายไหนโทรเบอร์โทรบ่มีเอ้าคือบ่มีเป็ด ทุกมีเซตใหญ่ปกติที่ต่อยายโทรมาแนี๋ยวนี้คะโทรมาโทรศัพท์เครื่องโอโทรศัพท์เครื่องนั้นพี่เดี๋ยวโทรหาบรได้แล้วแล้วเอาชื่อโทรศัพท์บอนี่โทรศัพท์บอนี่เป็นสายเอามาให้ก่นนะบาจัดมาจัดเอามาให้แล้วบวมีเปซตยายเออแล้วโทรแหละเอามาปุ๊บแหละพ่อจะเอาตัวเด่นะพ่อจะเอาอีกแล้วบวให้จะริม้เจัดมื้ออลไรใดโทรศัพท์บันนี่เจ็ดเดือนละ ด, euh ดุนแล้วบ mm ่ด hmm> ุนแล้วมันบ่เออมันนั่นเลยสิเอาเศษใยเข้าไปแล้วพ่อเจ้ายึดเอาตัวนี้นี <the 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 ้มให้เจ้ามันเป็นแบบนี้โอเคเอาเป็นแบบนี้เลยไอ้สิไปถามไอ้พ่อเจ้าเด้อมันนี้เด้อเป็นที่ไหนมันอะไรไอ้สินั่นก่อนฉลอยกับสรุปตอนนี้น่ะไอ้กุ้ยค้อยนี่น้ำมือตึ๊บอยู่ง่วงอยู่ว่าผู้ใดเป็นคนตัวแท้ผู้ใดเป็นคนเล่าความจริงของผู้้จงแหละ น uh, yeah. right. hmm. oh. ี่พ่อใช้บอกลายมือลายมือเลยบอกยามนักก็รอนะเออสะเกียดเล่น่านี่เลยน้องเลยอือเอ้ประเด็นแ้วนะเอออทึงย่างวะพี่ดูลูกไม่เอาประเด็นไม่งี้หนักก็ไม่ย่างวะพี่ด้วยทึงย่างวะพี่ไว้ไม่เปาะดอกปามย่างวะพี่เอ้ทึงเลยสีถามมา ไอพี่เ <Using> จ <handy wave êtes> ้ามาจ้องหน้ากันเลยเว้ยสิถามตัวนี้เอพุ่งผู้ใดว่าคนผวเานูคนนี้คนนอนี่ตดวนี้ก็ที่ถามนอกว่ะแม่นแท้กว่าพ่อเจ้าว่ะจ้าไปรักเครื่องเบียดแม่นว่ะเป็นรักข้าวหน่มบ่เป็นยังอึดงเจ้าคือเห็นนั่นลูกนั่นดต่เขาแต่ใจชื่อใจนำดูเป็นอย่างเจ้าเป็นอย่างเจ้าคือเห็นนั่นเขาอีกไปตีกันบ่ลูกไปตีกันมูไปหักแขนเขาบ่ ตีเขาอยู่นานน้ำกันเล็กน้อยชำนี่แต่ไปเอาหรือแค่ได้เสียเงินเท่านี้หรอไปตีเขานะต้องรับเปดแม่นวะถึงแม่นความจริงบ่ตัวนี้นะพ่อเจ้าบริตัวพ่อเจ้าบริบังคับเจ้าบ่เบ้าบ่ลูกความจริงบ่ลูกกรเทิงเอ้ยเออสิบอกเจ้าเฮามันทุกมันยากนี่อย่าเฮ็ดนะนั่นนะลูกอย่าไปคนตีนชั้นมือยาวอย่าไปลักของเพิ่นลูกเออเออเออเบ้านี่เอ้ยหักเจ้าได้รอบครัวเจ้านี่เอ้ยอีต้นสุดๆเลยรับ แล้วอันนี้นี่แสดงว่าเว้าแนวนี้นี่พ่อเจ้าไ่ได้บังคับบ่หูกความจริงบ่เจ้าอยากเฮียนเ็ดนั่นเด้อกเด้อถึงเด้อดามันแม่ความจริงแล้วเศร้าได้ลูกประเ็ดนั่นไหนผู้ใหญ่เพื่อเห็นเจ้าพ้นเมตตาเจ้าพ้นอิตดุนคือเจ้าะได้ได้ลูกเลยเล่านะเป็นโรคหัวใจเราเราห้องเราห้เราโทรมาขอห้องสลอยเอ้ยโทรห้เน้โทรหาโกยบ่ได้โทรหาถึงบ่ได้ เราหักเจ้าคือลูกคือเจ้าในได้ลูกเลยนี่มาแต่มาว่ามี่ก็ไม่เจ็บเขาฮะสนใจย่าง<ด>ไปเอาโทรศัพท์ไอโฟนนเจ้า,ามาเลยมาเลยนะเดูดูดดนะพี่นอ้องตอนนี้สะลอยังถามลาวอยู่พี่นอ้องคลิปน้อใจกันยาวโผล่เลยพี่นอ้องเดี๋ยวน้อใจปิดคลิปกันเลยพี่นอ้องเดี๋ยวต่อยพีใหม่พี่นอ้องอ้าวพี่น้องสบายดีเลยพี่นอ้อง